สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลไปเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยครับลิเวอร์พูลยอมรับชะตาส่อเสียโกนาเต้ให้เรอัลมาดริดฟรีๆ เจรจาไม่คืบเหลือแค่รอวันลาจริง ดูเหมือนว่าบทสรุปของอิบราฮิมาโกนาเต้กับลิเวอร์พูลจะเดินหน้าเข้าสู่ตอนจบเร็วกว่าที่แฟนๆ อยากให้เป็น หลังจากมีรายงานจากสื่อดังในสเปนอย่างมาก้าว่าลิเวอร์พูลเริ่มปักใจเชื่อแล้วว่าเซนเตอร์แบ็กรายนี้เตรียมย้ายซบเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับ แม้ตลาดซื้อขายจะเพิ่งปิดไปไม่นาน และฤดูกาลยังอยู่ช่วงเริ่มต้น แต่ข่าวลือระหว่างโกนาเต้กับราชันชุดขาวก็ยังไม่เงียบลงแม้แต่น้อย โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าเจ้าตัวจะหมดสัญญาในซัมเมอร์ 2026 และสามารถเจรจาล่วงหน้าได้อย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป สิ่งที่น่ากังวลคือ ความพยายามของลิเวอร์พูลในการเจรจาต่อสัญญาใหม่กับโกนาเต้ยังไม่มีความคืบหน้า และเจ้าตัวเองก็ยังไม่เคยออกมาแสดงท่าทีชัดเจนใด ๆ เกี่ยวกับอนาคต แม้จะยังทุ่มเทเต็มที่ในสนามทุกนัด แต่ความเงียบนี้ทำให้สโมสรเริ่มอ่านเกมออกแล้วว่า เรื่องนี้อาจจบไม่ต่างจากกรณีของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เลือกย้ายไปสเปนแบบไม่มีค่าตัวในช่วงที่ผ่านมา รายงานจากมาก้ายืนยันว่าเรอัลมาดริดได้เริ่มติดต่อกับโกนาเต้และทีมงานเรียบร้อยแล้ว และยังคงมั่นใจว่าพวกเขาจะโน้มน้าวแข้งทีมชาติฝรั่งเศสให้ย้ายออกจากแอนฟิลด์ได้สำเร็จ โดยเฉพาะในจังหวะที่แนวรับตัวหลักอย่างรูดิเกอร์กำลังเข้าสู่ปลายอาชีพ ฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ยอมรับสถานการณ์มากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มมองว่าการเสียโกนาเต้ไปแบบฟรีๆ กลายเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ แม้จะมีข่าวว่าหงแดงเคยพยายามดึงมาร์คเกฮีจากคริสตัลพาเลซเข้ามาแทนในวัน deadline ของตลาดรอบที่ผ่านมา แต่ดีลก็ล่มในช่วงโค้งสุดท้าย และล่าสุดก็มีแนวโน้มชัดเจนว่าลิเวอร์พูลจะไม่หวนกลับไปเจรจาอีกในเดือนมกราคมนี้ ด้วยเหตุนี้ทำให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะยอมขายโกนาเต้ให้เรอัลมาดริดในช่วงหน้าหนาวเพื่อแลกกับค่าตัวบางส่วนก็ดูจะเป็นไปได้น้อยเช่นกัน เพราะทีมไม่ได้มีแผนหาคนมาแทนทันที ทั้งหมดนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าลิเวอร์พูลน่าจะต้องเสียโกนาเต้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลซึ่งถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่สำหรับแนวรับ และอาจบีบให้สโมสรต้องเดินเกมหนักในตลาดซัมเมอร์ปีหน้า เพื่อนำใครสักคนเข้ามาอุดช่องโหว่นี้ให้ได้ทันเวลาเลยนะครับ มาดริดจ้องฉกกาเฟนแบกออกจากแอนฟิลด์ดีลสุดช็อกแต่ลิเวอร์พูลไม่สะท้าน เรอัลมาดริดกลับมาเขย่าตลาดนักเตะอีกครั้ง หลังมีรายงานจากสเปนเผยว่าไรอันกาเฟนแบกมิดฟิลด์คนสำคัญของลิเวอร์พูลคือเป้าหมายลำดับต้นๆ ที่ชาบี้อลอนโซ ต้องการดึงไปร่วมทัพให้ได้นะครับ รายงานระบุว่าฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเรอัลมาดริดและทีมงานเบื้องหลังในถิ่นเบนาเบล มีมติเป็นเอกฉันท์ว่ากาเฟนแบกคือกองกลางที่ใช่สำหรับอนาคตของทีม โดยเฉพาะเมื่อเขาแสดงฟอร์มระดับเวิลด์คลาสทั้งในเกมที่เอาชนะแอตมาดริดกลางสัปดาห์ และล่าสุดกับลูกยิงสุดสวยในดาร์บี้แมตช์ที่ชนะเอเวอร์ตัน 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กาเฟนแบกย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในปี 2023 ด้วยค่าตัวราว 34 ล้านปอนด์และมีบทบาทสำคัญทันทีในทีมของอาร์เน่ สล็อตโดยลงเล่นในลีกเกือบครบทุกนัด และมีส่วนพาทีมหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งนั่นทำให้เรอัลมาดริดประทับใจในฝีเท้าของเขาแบบเต็มๆ อย่างไรก็ตาม แม้มาดริดจะประเมินมูลค่าเบื้องต้นของกาเฟนแบกไว้ที่ราว 65 ล้านยูโร ประมาณ 56 ล้านปอนด์ แต่บอกได้เลยว่าตัวเลขนี้ยังห่างไกลมากจากราคาที่ลิเวอร์พูลพร้อมจะเจรจา เพราะด้วยสัญญาที่ยังยาวถึงปี 2028 และบทบาทสำคัญในทีมตอนนี้ ค่าตัวของกาเฟนแบกน่าจะทะลุหลัก 100 ล้านปอนด์แบบไม่มีข้อกังขา นอกจากนี้ตัวนักเตะเองก็ไม่มีสัญญาณใด ๆ ว่าอยากย้ายออกจากแอนฟิลด์ แถมก่อนหน้านี้โชเซ่ ฟอร์เตส โรดริเกส เอเย่นของกาเฟนแบกก็เคยให้สัมภาษณ์แบบสองแง่สองง่ามว่า แน่นอนเขาดีพอจะเล่นให้เรอัลมาดริด แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลคงไม่ปล่อยง่ายๆ และคงต้องใช้เงินมหาศาล แม้ภายหลังเจ้าตัวจะรีบออกมาแก้ข่าวว่าเป็นความเห็นในฐานะคนสเปนที่เติบโตมากับการเป็นแฟนมาดริด และยืนยันว่าไรอันมีความสุขดีที่ลิเวอร์พูล อย่างไรก็ตามในเชิงความเป็นจริงลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งมาก เพราะนักเตะยังมีสัญญาระยะยาว ไม่มีเงื่อนไขปล่อยตัว และตัวนักเตะเองก็กำลังมีความสุขเต็มที่กับชีวิตในแอนฟิลด์ ดังนั้นแม้เรอัลมาดริดจะจริงจังแค่ไหน แต่ดีลนี้ก็ยังห่างไกลจากคำว่าใกล้ปิด และหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง กาเฟนแบกน่าจะยังเป็นแกนหลักของหงแดงไปอีกหลายปีนะครับ ฟานไดค์ไขคำตอบ ทำไมกาเฟนแบกใช้เวลาปีหนึ่งกว่าจะปังกับลิเวอร์พูล ลั่นตอนนี้ฟอร์มท็อปสุดในชีวิต เวอร์จิล ฟานไดค์กัปตันทีมลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจถึงพัฒนาการอันน่าทึ่งของเพื่อนร่วมชาติอย่างไรอันกาเฟนแบก พร้อมย้ำชัดว่านี่คือช่วงที่มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้เล่นได้ดีที่สุดในชีวิต แม้ยังเชื่อว่ายังมีพื้นที่ให้พัฒนาได้อีกมากนะครับ ในวัยเพียง 23 ปี 127 วัน กาเฟนแบกกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทั้งยิงและแอสซิสต์ได้ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ ซึ่งเกมนี้ยังช่วยให้หงแดงเก็บชัยเป็นนัดที่ 5 ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกพร้อมรักษาสถิติ 100% เอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม หลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในเกมกับแอตมาดริดกลางสัปดาห์ รายงานจาก The Athletic ชี้ชัดว่ากาเฟนแบกกำลังกลายเป็นศูนย์กลางเกมของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตซึ่งตัดสินใจดึงเขาลงมายืนเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 6 นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อฤดูกาลก่อน ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลเคยบรรลุข้อตกลงกับมาร์ตินซูบิเมนดี้จากเรอัลโซเซียดาดแต่เจ้าตัวกลับล้มดิวในนาทีสุดท้าย และเลือกย้ายไปอาร์เซนอลแทนในซัมเมอร์นี้ทำให้สล็อตต้องหันมาปั้นกาเฟนแบกเต็มตัว หลังจากซีซั่นแรกภายใต้การคุมทีมของคล็อปเขาได้ออกสตาร์ทเพียง 21 นัด และเกือบครึ่งเป็นแค่ในบอลถ้วย แต่เพียงปีเดียวทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เขาเล่นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูกาลที่แล้วแล้วนะ ไม่ใช่แค่ปีนี้ ฟานไดค์กล่าว เขาเหลือเชื่อมาก มีความสำคัญกับระบบการเล่นของเรา ผมพยายามหาจังหวะส่งบอลให้เขาบ่อยที่สุด เพราะมันเป็นประโยชน์ทั้งกับเขากับผมและกับทีม ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ยอดเยี่ยม ฟอร์มดีที่สุดในชีวิตเลย แต่เขายังอายุน้อยนะครับ ยังต้องพยายามรักษาระดับให้ได้ทุกๆ 3-4 วัน มันเป็นความท้าทายที่ดี ซีซั่นแรกเขาแทบไม่ได้ลงเล่นเลยด้วยซ้ำ มันเป็นการผสมผสานหลายอย่าง ทั้งความมั่นใจ การพัฒนา การได้เล่นในระดับสูง และการเข้าใจบทบาทในทีม ผมดีใจกับเขามาก เพราะเขาทุ่มเทเต็มที่เพื่อให้เป็นแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ กาเฟนแบกกลายเป็นมิดฟิลด์ที่ครบเครื่องทั้งรับและรุก โดยประตูที่ยิงใส่เอเวอร์ตันเป็นลูกที่ 2 ในฤดูกาลนี้แล้ว แม้ลิเวอร์พูลจะยังมีจุดที่ต้องปรับปรุง โดยเฉพาะการปิดเกม หลังโดนยิงไล่มาทำให้ต้องลุ้นเหนื่อยในช่วงท้ายเกมอีกครั้ง แต่ชัยชนะยังคงเป็นของพวกเราคุณคงไม่สามารถคาดหวังเกมง่ายๆได้ในพรีเมียร์ลีก ฟานไดค์กล่าวเสริม คุณก็อยากชนะแบบสบายๆแหละ แต่ความจริงมันไม่ง่ายเลย บางครั้งคุณก็ต้องกัดฟันสู้ และเราทำแบบนั้นได้ดีในครึ่งหลังครับ ชัยชนะนัดนี้ไม่ได้แค่ทำให้หงแดงรักษาจ่าฝูงไว้ได้เท่านั้น แต่ยังเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่ากาเฟนแบกกำลังกลายเป็นหัวใจสำคัญของลิเวอร์พูลในยุคใหม่แล้วนะครับ เด็กหงมาแน่ แดนนิโยนี่นำทัพดาวรุ่งลุ้นแจ้งเกิดเกมดวลเซาท์แฮมป์ตัน ลิเวอร์พูลเตรียม rotation ครั้งใหญ่ในศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ที่จะเปิดแอนฟิลด์รับมือเซาท์แฮมป์ตันในคืนวันอังคารนี้ โดยบรรดาดาวรุ่งจากอะคาเดมี่หลายรายเตรียมมีชื่อมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่นำโดยเจเดนแดนและเทรนิโยนี่สองแข้งอนาคตไกลที่แฟนหงน่าจับตามองอย่างยิ่งนะครับ หลังจากลงสนามอย่างต่อเนื่องในพรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนส์ลีก อาร์เน่สล็อตก็ออกมายืนยันหลังเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ว่าบรรดาตัวหลักอย่างเวอร์จิลฟานไดค์ อิบราฮิมาโกนาเต้ โดมินิกโซบอสไลและโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้แน่นอน เพื่อรักษาความสดไว้ลุยศึกใหญ่ที่รออยู่ ด้วยเหตุนี้ดาวรุ่งจากอะคาเดมี่จึงมีโอกาสถูกดันขึ้นมาโชว์ฝีเท้า โดยล่าสุด This is Anfield รายงานว่าแดนและนิโยนี่ไม่มีชื่อในทีมลิเวอร์พูล 21 ที่พบกับแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าทั้งคู่จะมีส่วนร่วมกับทีมชุดใหญ่ในคืนวันอังคารนี้สำหรับเทรนิโยนี่เคยลงสนามให้ทีมชุดใหญ่ในเกม FA คัพเมื่อเดือนมกราคม ส่วนเจเดนแดนก็เคยออกสตาร์ทในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่พบกับ PSV Eindhoven ในเดือนเดียวกัน ไม่เพียงแค่ 2 คนนี้ ยังมีทอมมี่พิลลิงและเคียแรนมอริสันที่ไม่มีชื่อในทีม 21 เช่นกัน และมีลุ้นมีส่วนร่วมที่แอนฟิลด์ขณะที่รีสวิลเลียมส์และไคกอร์ดอนก็มีชื่อฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าเกมนี้สล็อตจะส่งผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างโจโกเมส วาตารุเอนโด และเฟเดริโกเคียซาลงประคองเกม พร้อมกับเปิดโอกาสให้นักเตะใหม่ได้ประเดิมสนามอย่างเป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ หรือกองหลังดาวรุ่งโจวานี่เลโอนีขณะเดียวกัน ฟลอเรียนเวียตส์และอเล็กซานเดอร์อีซักสองแข้งค่าตัวสถิติของสโมสรอาจถูกส่งลงเคาะสนิม และยังมีชื่อของริโอเอ็นกูโมฮาเจ้าหนูวัย 17 ปีที่ได้รับการจับตามองว่าอาจเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่แจ้งเกิดในค่ำคืนนี้เช่นกันลิเวอร์พูลชุดนี้อาจไม่ได้มีตัวหลักเต็มทีม แต่ก็เต็มไปด้วยความสดใหม่จากเหล่าดาวรุ่งและนักเตะใหม่ที่กำลังหิวกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญทั้งสำหรับนักเตะและสำหรับอาเน่สล็อตในการขับเคลื่อนอนาคตของทีมหงแดงต่อไปนะครับ เนวิลเฉียบชี้เจ็บจี๊ดเจ็บคำหลังมาติเนลลี่ยิงท้ายเกม ผู้ชนะที่แท้จริงอาจไม่ใช่อาร์เซนอลหรือแมนซิตี้แม้กาเบรียลมาติเนลลี่จะกลายเป็นฮีโร่ยิงประตูตีเสมอในนาทีที่ 93 ช่วยให้อาร์เซนอลแบ่งแต้มจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แบบดราม่าคาบ้าน แต่แกรี่เนวิลอดีตแข้งระดับตำนานของแมนยูไนเต็ดกลับมองว่าผลเสมอนี้ลิเวอร์พูลคือผู้ชนะตัวจริง จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับแกรี่เนวิลกล่าวผ่าน Sky Sports ไว้อย่างแหลมคมว่าลิเวอร์พูลอาจเป็นผู้ชนะของเกมนี้ พร้อมอธิบายว่าแม้จะต้องยอมรับความยอดเยี่ยมของเอเซ่และมาติเนลลี่ แต่ภาพรวมคือเกมที่ทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้เล่นกันแบบอึดอัดตึงเครียด และทำแต้มหล่นกันทั้งคู่ เป๊ปวางเกมชัดตั้งแต่เหลือราว 30 นาทีว่าเขาจะปิดเกมยังไง และมันก็เกือบได้ผล แต่สุดท้ายโดนลงโทษด้วยความเฉียบของมาติเนลลี่ต้องยกเครดิตให้เลย แต่ความรู้สึกของแมนซิตี้น่าจะเต็มไปด้วยความผิดหวังนะครับลิเวอร์พูลขยับหนี 5 แต้ม สถานการณ์เป็นใจแบบไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม หลังจากเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทีมของอาเน่สล็อตขึ้นนำจ่าฝูงแบบ 100%เต็ม คว้า 15 แต้มจาก 5 เกมแรก ทิ้งห่างอันดับ 2 ทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์ที่มี 10 แต้มเท่ากันถึง 5 แต้ม ขณะที่แมนซิตี้ตกไปอยู่ถึงอันดับ 9 ของตาราง มีเพียง 7 แต้มจาก 5 นัด และเพิ่งแพ้ทั้งสเปอร์และไบรตันในช่วงต้นฤดูกาลมาแล้ว ดีแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ปืนใหญ่ก็ยอมรับว่าทีมเล่นได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง และมาร์ติเนลลี่เปลี่ยนเกมได้จริง แฟนบอลในสนามเริ่มหงุดหงิดกันบ้าง เพราะเราครองบอลได้เยอะ แต่ก็ยังไม่เข้าเป้า พอครึ่งหลังเรากลับมาดีเลย สร้างโอกาสได้หลายครั้ง และพอเห็นพวกเขาถอยไปเล่นหลัง 5 ซึ่งผมไม่เคยเห็นซิตี้ทำแบบนี้มาก่อน มันชัดเลยว่าพวกเขาแค่พยายามจะยื้อเอาชนะให้ได้ สุดท้ายเราได้ประตูจากความมุ่งมั่นแบบที่ควรจะเป็นครับ แม้เกมนี้จะจบลงด้วยรอยยิ้มของฝั่งอาร์เซนอลจากการไล่ตีเสมอได้ในช่วงวินาทีสุดท้าย แต่หากมองในภาพรวมของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้แล้วลิเวอร์พูลต่างหากที่เป็นผู้กุมความได้เปรียบสูงสุดแบบไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มเลยนะครับ เอ็ดดี้ฮาวยอมรับตรง ไร้อีซักนิวคาสเซิลไร้คม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงเจอปัญหาเดิมซ้ำซากเมื่อทำได้เพียงบุกไปเสมอกับบอร์นมัธ 0-0 แบบไร้สกอร์อีกครั้งในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นการเจ๊าแบบไม่มีประตูเป็นนัดที่ 3 ติดต่อกันสำหรับเกมเยือน และนั่นยิ่งตอกย้ำความจริงว่าช่องว่างที่อเล็กซานเดอร์อีซักทิ้งไว้ในแนวรุกนั้นชัดเจนขึ้นทุกทีนะครับ ในขณะที่เกมรุกในบ้านก็ยังไม่น่าประทับใจนัก โดยยิงได้เพียง 3 ประตูจากทุกนัดที่เล่นในเซนต์เจมส์พาร์ค เอ็ดดี้ฮาวออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาหลังจบเกมว่า ทีมของเขาจะต้องปรับตัวให้ได้ในแนวทางใหม่ที่ไม่มีอีซักเป็นแกนกลางในแนวรุกอีกต่อไป แน่นอนครับ เราย่อมเป็นทีมที่ต่างออกไปในเกมรุกเมื่อไม่มีอเล็กซ์อยู่ในทีม ฮาวกล่าว ผมไม่ได้บอกว่านั่นเป็นเหตุผลที่เรายังยิงประตูในเกมเยือนไม่ได้ แต่แน่นอนว่าเราต้องปรับโฟกัสในการเล่นเกมรุกใหม่ เขายังพูดถึงผลงานของนิกโวลเทอร์มาเดอร์ หัวหอกตัวใหม่ค่าตัวสถิติที่เพิ่งยิงได้ในเกมเดบิวต์กับวูฟส์แต่ยังไม่สามารถสานต่อในเกมล่าสุดได้ ผมคิดว่าเขาเล่นได้ดีมากในวันนี้ การเชื่อมเกมของเขายอดเยี่ยม แต่เรายังต้องปรับให้ทีมเล่นเข้ากับสไตล์ของเขามากกว่านี้ ต้องมีการเติมเกม support มากขึ้น เพราะเขาทำได้ดีในจังหวะแบบนั้นนะครับ แม้จะยังไม่ยิงได้ แต่ฮาวยังคงเชื่อว่าทีมกำลังพัฒนาไปในทิศทางใหม่ และมันจะใช้เวลา เรากำลังเปลี่ยนผ่านเป็นทีมที่มีรูปแบบใหม่ หวังว่าในระยะยาวจะกลายเป็นทีมที่ดีกว่าเดิม แต่มันต้องใช้เวลา กุนซือชาวอังกฤษยังพูดถึงประเด็นสำคัญที่แฟนบอลคุ้นเคยดีว่ากองหน้าจะยิงได้หรือไม่ อยู่ที่ทั้งทีมช่วยสนับสนุนได้แค่ไหน ศูนย์หน้าทุกคนย่อมต้องพึ่งพาเกมของทีม ถ้าเราไม่สามารถดันเกมขึ้นไปสร้างโอกาสในพื้นที่อันตรายได้ต่อเนื่อง เขาก็ไม่มีทางยิงได้หรอกครับ คุณดูผลงานของอเล็กซ์เมื่อปีที่แล้ว มันสุดยอดมาก วันนี้ผมไม่โทษใครเป็นพิเศษ แต่มันคือหน้าที่ของทั้งทีม ฮาวยังกล่าวอีกว่าไม่ใช่แค่กองหน้าที่ต้องแบกรับภาระทำประตู แต่ปีกและกองกลางก็ต้องช่วยกันให้มากขึ้น เราต้องได้ประตูจากตำแหน่งริมเส้นและแผงมิดฟิลด์ด้วยเช่นกัน เพราะถ้าคุณไม่มีคนช่วยสนับสนุนจากหลังกองหน้า มันจะกลายเป็นปัญหาทั้งระบบ เขายังเสริมว่าข่าวดีคือกำลังสำคัญกำลังจะกลับมา ทั้งแอนโทนีกอร์ดอนที่พ้นโทษแบน โยอานที่ใกล้ฟิตกลับมาลงสนาม และเจเจที่ยังพักรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ เราเสียผู้เล่นตัวสำคัญพร้อมกันหลายคน แต่มันกำลังจะดีขึ้น และผมมั่นใจว่าพวกเขาจะเข้ามาเติมเต็มจุดที่เราขาดได้แน่นอนครับ เอเลียตยังต้องเรียนรู้ สตาร์หงส์ปรับตัวยาก วิลล่าฟอร์มฝืดไร้ชัย 5 นัดติด ฮาวิเอเลียตยังไม่สามารถเบียดขึ้นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ และฟอร์มของทีมก็ยังคงน่ากังวลเมื่อผ่านไป 5 นัด วิลล่ายังไม่ชนะใคร และจมอยู่ในอันดับที่ 18 ของตารางสำหรับแฟนหงส์แดงที่ติดตามพัฒนาการของเอเลียตนี่ถือเป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่ไม่ง่ายเลยสำหรับดาวเตะวัย 22 ปี ที่ต้องปรับตัวจากระบบการเล่นที่คุ้นเคยภายใต้การคุมทีมของลิเวอร์พูลสู่ทีมใหม่ที่ยังคงหาทิศทางไม่เจออย่างวิลล่า เอเลียตคุ้นชินกับเกมที่ไหลลื่น รวดเร็วและมีโครงสร้างชัดเจน แต่ที่วิลล่าในตอนนี้เขากำลังพยายามหาจุดยืนของตัวเองในทีมที่ยังไม่มีรูปแบบตายตัว แม้จะมีแววให้เห็นจากการยิงประตูในเกมคาราบาวคัพกับเบรนท์ฟอร์ด แต่ในเกมลีกเขายังไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแม้แต่นัดเดียวล่าสุดในการเสมอกับซันเดอร์แลนด์1-1 เอเลียตได้ลงเล่นในฐานะตัวสำรอง 32 นาที และมีโอกาสลุ้นทำประตู แต่กลับซัดหลุดจากเส้นกรอบเขตโทษไปอย่างน่าเสียดาย อูไนเอเมรี่กุนซือของวิลล่ายอมรับตรงๆว่าเอเลียตยังต้องเรียนรู้อีกมาก พร้อมให้สัมภาษณ์ผ่าน Talk Sport ว่าฮาวิมีโอกาสยิงหนึ่งครั้ง แต่เขายังต้องเข้าใจสไตล์การเล่นของเรามากกว่านี้นะครับ เขาต้องเรียนรู้การจ่ายบอลให้มากขึ้น ก่อนจะพยายามทำแอสซิสต์หรือจังหวะจ่ายสุดท้าย นี่คือสิ่งที่เขาต้องพัฒนา เอเมรี่ยังชี้ว่าแม้จะนำอยู่ในช่วงหนึ่ง แต่ทีมกลับไม่สามารถควบคุมเกมได้เลย โดยเฉพาะในช่วง 10 นาทีสุดท้าย ตอนนำ 1-0 เราก็ยังไม่ได้ครองเกมเลย และตอนโดนตีเสมอ เราก็ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ซันเดอร์แลนด์สามารถสวนกลับและเกือบชนะได้ด้วยซ้ำ ซึ่งผมกังวลมากนะครับ เขาเน้นว่าตอนนี้สิ่งสำคัญคือการสร้างทีมให้เป็นรูปธรรม ทั้งแท็กติกและอัตลักษณ์ของสโมสร บางครั้งเรายังเล่นแบบต่างคนต่างเล่น เราต้องรวมกันให้เป็นระบบเดียว และให้ผู้เล่นมั่นใจในแผนของทีม เกมในบ้าน 2 นัดต่อจากนี้ ทั้งในยูโรปาลีกกับโบโลญญาและเกมลีกกับฟูแล่ม เราหวังว่าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความอดทนพอสมควร ในการรอดูเด็กของตัวเองปรับตัวกับทีมใหม่ และกว่าจะเห็นเฉิดฉายในสีเสื้อของวิลล่าได้เต็มที่ ก็อาจต้องรอจนกว่าเขาจะเข้าใจวิถีของวิลล่าอย่างแท้จริงนะครับ เชียเรอร์ชี้มีแข้งลิเวอร์พูลฟอร์มแผ่วกว่าปีก่อน ยกเอกิติเก้สมควรยึดตัวจริงต่อเนื่อง แม้ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าคว้าชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบในพรีเมียร์ลีกต่อเนื่อง ด้วยการเฉือนเอาชนะเอเวอร์ตัน 2-1 ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ แต่ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างอลันเชียเรอร์กลับมองว่ายังมีผู้เล่นบางคนในทีมที่ยังไม่โชว์ฟอร์มในระดับที่ควรจะเป็นนะครับ โดยเชียเรอร์ได้แสดงความเห็นผ่านรายการของ NBC Sports หลังจบเกม โดยพุ่งเป้าไปที่มิลอช เคอร์เคส แบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการี เชียเรอร์วิจารณ์เคอร์เคสอย่างไม่เข้าฟอร์ม ตอนนี้เราไม่ได้เห็นฟอร์มแบบเดียวกับที่เขาเคยทำไว้ตอนอยู่บอร์นมัธเลย โดยเฉพาะในฝั่งซ้าย เชียเรอร์กล่าว ตอนนั้นเขาเล่นได้อย่างอิสระ กล้าเล่น กล้าเติม กล้าลุย แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขากำลังลังเลว่าจะเติมดี หรือจะถอยลงไปช่วยป้องกันร่วมกับฟานไดค์และโคนาเต้ดี แม้ว่าเคอร์เคสจะถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับเบอร์ลี่เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่เจ้าตัวก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งขึ้นในเกมล่าสุดกับเอเวอร์ตัน ที่ลิเวอร์พูลได้ 2 ประตูจากไรอันกาเฟนแบกและฮูโกเอกิติเก้ อย่างไรก็ตามเชียเรอร์เตือนว่าในทีมชุดนี้ไม่มีเวลาสำหรับการปรับตัวอย่างช้าๆ เพราะผู้เล่นตัวสำรองคุณภาพอีกหลายคนกำลังรอโอกาสของตัวเองอยู่เช่นกันนะครับ เอกิติเก้ร้อนแรงจนเชียเรอร์ย้ำห้าม drop เขายังกล่าวถึงการแข่งขันในตำแหน่งกองหน้าระหว่างฮูโกเอกิติเก้และอเล็กซานเดอร์อีซัก ซึ่งทั้งคู่ต่างก็มีความสามารถระดับหัวแถว มันไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่เลยนะครับ ถ้าผมเป็นเอกิติเก้ ผมคงไม่มีทางยอมให้ตัวเองหลุดจากตัวจริงได้หรอก ด้วยฟอร์มแบบนี้ด้วยจำนวนประตูและผลงานที่เขาทำอยู่ เชียเรอร์กล่าว เขาทำให้โค้ชไม่มีทางเลือกนอกจากต้องส่งลงสนามต่อไป ดังนั้นอีซักอาจจะต้องรอโอกาสไปก่อน เอกิติเก้ทำไปแล้วถึง 5 ประตูและแอสซิสต์รวมกัน นับตั้งแต่ย้ายมาจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต ขณะที่อีซักก็เพิ่งสร้างสถิติค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษที่ 125 ล้านปอนด์ แต่อย่างที่กุนซืออาร์เน่สล็อตเคยพูดไว้ การมีการแข่งขันในทุกตำแหน่งคือสิ่งที่ทีมระดับลิเวอร์พูลต้องการ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขายังไม่พลาดแม้แต่นัดเดียวในลีกฤดูกาลนี้นะครับ ทำไมซาลาห์ถึงไม่ใช่ตัวเต็งบัลลงดอร์ทั้งที่ควรจะใช่คำถามที่โลกฟุตบอลยังไม่กล้าตอบ แม้จะพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 ได้สำเร็จ พร้อมทำสถิติมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในยุโรปตลอดฤดูกาล 2024-2025 แต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ยังไม่ถูกยกให้เป็นตัวเต็งสำหรับรางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ ซึ่งกลายเป็นคำถามใหญ่ที่แฟนบอลทั่วโลกเริ่มตั้งกันมากขึ้นเรื่อยๆ ว่าเขายังต้องทำอะไรอีกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชื่อของซาลาห์ถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในที่สุดของยุคนี้ แต่กลับไม่มีวันเข้าใกล้รางวัลส่วนบุคคลสูงสุดของโลกฟุตบอลเลยจริงๆนะครับ ซาลาห์เคยได้อันดับ 6 ในปี 2018 อันดับ 5 ในปี 2019 และอันดับ 5 อีกครั้งในปี 2022 แม้จะเป็นอันดับที่น่านับถือ แต่ก็ดูต่ำเกินไปเมื่อเทียบกับผลงานระดับ masterpiece ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งในแง่ของจำนวนประตู ถ้วยแชมป์ การเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย และอิทธิพลในสนามที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีข้อกังขา ในฤดูกาลล่าสุดซาลาห์ในวัย 32 ปี ไม่เพียงแค่เป็นดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีม แต่ยังคว้ารางวัลเพลย์เมเกอร์ยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วยสถิติแอสซิสต์สูงสุดในอาชีพที่ 18 ครั้ง แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้แค่ยิง แต่เป็นผู้สร้างเกมที่สมบูรณ์แบบ และเป็นหัวใจของลิเวอร์พูลในทุกจังหวะสำคัญ แต่ทำไมยังไม่ใช่ตัวเต็งบัลลงดอร์ซาลาห์เคยให้สัมภาษณ์กับแกรี่เนวิลเมื่อไม่นานนี้ เขาพูดอย่างสุขุมแต่ได้ใจความว่า ผมเคยหมกมุ่นกับมันมากนะ แต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าบางอย่างมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา และนั่นคือประเด็นที่หลายคนเริ่มตั้งคำถาม อะไรคือสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของซาลาห์คำตอบอาจไม่ใช่เรื่องฟอร์มหรือผลงาน แต่คือ ภาพลักษณ์ ความเข้าใจ และโครงสร้างของการยอมรับในโลกฟุตบอลระดับสูง เมื่อซาลาห์ถูกมองผ่านกรอบที่เข้าไม่ถึง งานวิจัยชื่อดัง Orientalism ของเอ็ดเวิร์ด ซาอิดอธิบายว่า ชาวตะวันออกมักถูกวางภาพว่าแปลกใหม่แต่นอกวง และนั่นอาจอธิบายได้ว่าทำไมซาลาห์ถึงยังไม่ถูกยกให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่แบบที่คนยุโรปได้รับ เวลาแฮร์รี่เคนถอยต่ำแล้วจ่ายบอลเขาคือมันสมองเกมบุก เวลารูนี่ลดบทบาทมาคุมเกม เขาคือผู้ใหญ่ที่เข้าใจแท็กติก แต่เมื่อซาลาห์พัฒนาจากตัวรุกฝั่งขวาจอมยิง มาเป็นเพลย์เมเกอร์ที่อ่านเกมขาด สร้างจังหวะและแบกรับเกมบุกทั้งทีม เขากลับยังถูกนิยามว่า เร็ว คม บุกตรง ทั้งที่เขาไม่ใช่แค่นั้นมานานแล้ว ซาลาห์กับบทบาทที่ยากที่สุดในวงการ นักฟุตบอลมุสลิมที่ไม่ขอซ่อนตัว หนึ่งในเหตุผลลึกๆ ที่ทำให้ซาลาห์ไม่เคยเข้าใกล้บัลลงดอร์อาจไม่ใช่เรื่องในสนามเลย แต่มาจากการที่เขาเป็นมุสลิมอย่างเปิดเผย ในระดับที่ไม่เคยมีผู้เล่นระดับโลกคนไหนทำมาก่อน เขาสวดหลังทำประตู เขาถือศีลอดแม้มีเกมแข่งขัน เขาพูดถึงพระเจ้าและศรัทธาอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ประนีประนอมต่อภาพลักษณ์ ในประวัติศาสตร์มีเพียง 3 นักเตะมุสลิมที่ได้บัลลงดอร์ได้แก่จอร์จเวอร์อาซีเนดิน ซีดาน และคาริม เบนเซม่า แต่ไม่มีใครคนไหนแสดงออกเรื่องศรัทธาเท่าซาลาห์เลย และในโลกที่ภาพลักษณ์และการตลาดสำคัญยิ่งกว่าฟอร์มการเล่น เรื่องนี้อาจเป็นสิ่งที่ทำให้เขายังไม่ถูกเลือก แต่แม้ไม่ได้รางวัลซาลาห์ก็เปลี่ยนโลกฟุตบอลไปแล้ว ผลการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดระบุว่าอาชญากรรมจากความเกลียดชังในเมอร์ซี่ไซด์ลดลงเกือบ 19%หลังซาลาห์ย้ายมาลิเวอร์พูลจำนวนทวีตต่อต้านชาวมุสลิมในกลุ่มแฟนหงส์ลดลงครึ่งหนึ่ง โดยที่เขาไม่เคยพูดอะไรยิ่งใหญ่ ไม่เคยออกแคมเปญอะไรเลย แค่เป็นตัวเอง แค่อยู่ตรงนั้น แค่นั้นก็เปลี่ยนความรู้สึกของเมืองหนึ่ง และคนทั้งโลกฟุตบอลได้คำถามจึงไม่ใช่ว่าซาลาห์ทำพอหรือยัง แต่คือโลกฟุตบอลพร้อมจะยอมรับเขาจริง ๆ แล้วหรือยัง และนี่คือคำถามที่ยังไร้คำตอบ ขณะที่รางวัลบัลลงดอร์ปีนี้กำลังใกล้เข้ามาอีกครั้งนะครับ แล้วเพื่อนๆ พี่ๆ หงแดงมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอกันดูนะครับ และนี่ก็คือสรุปข่าวของลิเวอร์พูลประจำวันที่ 22 กันยายนในรอบเช้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ